สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้มาม่าจะมาชวนทำเมนูสุดว้าวเลยนะคะ เป็นปอเปี๊ยะค่ะ แต่ว่าจะไม่ใช่ปอเปี๊ยะไส้แบบธรรมดาทั่วไปนะคะ เป็นปอเปี๊ยะไส้พิซซ่าค่ะ รสชาติอร่อยดีต่อใจมากๆเลยค่ะ ชีสยืดๆนะคะ รสชาติเปรี้ยวๆหวานๆค่ะ แล้วก็มีความกรอบของแผ่นปอเปี๊ยะนะคะ อร่อยดีมากๆเลยค่ะ ส่วนผสมและวิธีการทำเนี่ยทำง่ายมากๆเลยนะคะ มือใหม่มือเก่าหัดทำตามกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาดูในส่วนของวัตถุดิบกันก่อนนะคะ วันนี้มาม่าจะใช้เป็นซอสพิซซ่าค่ะ หรือถ้าหากไม่มีซอสพิซซ่าใช้เป็นซอสพริกกับซอสมะเขือเทศผสมรวมกันอย่างละเท่าๆกันนะคะ จากนั้นมีไข่ไก่ค่ะ 1 ฟองเอาไว้ทาแผ่นปอเปี๊ยะ สับปะรดค่ะ ให้หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีแฮมกับปูอัดค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับพิซซ่าก็จะต้องมีชีสค่ะ มาม่าใช้เป็นมอสซาเรลล่าชีสนะคะ แล้วก็แผ่นปอเปี๊ยะค่ะ ใช้เป็นขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็จะเริ่มมาห่อกันเลยค่ะ เราจะทาซอสพิซซ่าลงไปเล็กน้อยนะคะ ประมาณ 1 ช้อนเล็กๆค่ะ แล้วก็วางแฮมของเราลงไปค่ะ ให้กะปริมาณตัวส่วนผสมให้ดีๆนะคะ ถ้าใส่เยอะเกินไปเวลาม้วนนะคะ แล้วนำไปทอดจะทำให้แตกง่ายค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ตัวสับปะรดค่ะ แล้วก็ตามด้วยมอสซาเรลล่าชีสนะคะ ใส่ไส้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ม้วนค่ะ ขึ้นไปแบบนี้แล้วก็ทำให้แน่นๆนะคะ จากนั้นก็พับเลยค่ะ ขอบทั้งสองด้านก่อนนะคะ กะว่าเหลือที่เอาไว้นะคะ เวลาเราพับขึ้นไปนะคะ จะทำให้ปอเปี๊ยะของเราเนี่ย แผ่นของเราจะได้หนาๆนะคะ เวลาทอดก็จะไส้ไม่แตกออกมาได้ง่ายนะคะ ทาไข่ขาวเล็กน้อยตรงปลายค่ะ แล้วก็ม้วนพับปิดแบบนี้เสร็จเรียบร้อยค่ะ มาม่าจะมาทำให้ดูกันอีกไส้หนึ่งนะคะ เป็นไส้ปูอัดค่ะ ทำเหมือนกันเลยนะคะ ทาซอสพิซซ่าลงไปค่ะ แล้วใส่ปูอัดที่ฉีกเป็นเส้นเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตามด้วยสับปะรดค่ะ ใส่มอสซาเรลล่าชีสค่ะ แล้วก็ม้วนปิดให้เรียบร้อยนะคะ ทำเหมือนวิธีการเดิมเลยค่ะ หลังจากห่อปอเปี๊ยะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปเริ่มทอดกันเลยนะคะ เราจะทอดด้วยไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ ใส่น้ำมันพืชพอประมาณนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ ก็ใส่ปอเปี๊ยะของเราลงทอดได้เลยค่ะ ทอดต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าตัวปอเปี๊ยะของเราจะสุกดีค่ะ ในระหว่างนี้ก็อย่าลืมพลิกกลับด้านนะคะ พอทอดจนเหลืองกรอบได้ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องถึงกับสีเข้มนะคะ ก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันค่ะ ว้าว ดูน่ากินมากๆเลยนะคะ สีสวยน่าทานมากๆเลยค่ะ จากนั้นเรามาดูกันอีกชิ้นค่ะ ปอเปี๊ยะกรอบๆนะคะ ชีสยืดๆค่ะ รสชาติเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆนะคะ ดีต่อใจมากๆเลยค่ะ อร่อยกรอบเคี้ยวเพลินมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆคอพิซซ่าคอปอเปี๊ยะนะคะ มาม่าแนะนำว่าให้ลองไปทำตามกันดูเลยนะคะ เป็นอีกเมนูที่ทำง่ายค่ะ วิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ ถ้าถูกใจมาม่าก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปทุกเมนูที่มาม่าจะแชร์ให้ดูกันเป็นประจำค่ะ สำหรับวันนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ